เอาอะไรมาขายครับ นี่
ทองคำเปลวครับ
ทองคำเปลวเปลวแท้เปล่า
แท้ครับ
แท้ แท้หมดนี่หมดนี่รวยเลยนะคุณเดี๋ยวผมดูก่อนลูกหนึ่งหนักเท่าไหร่ ดูก่อนลูกหนึ่งหนักเท่าไหร่ขอดูหน่อยเถอะ ลูกหนึ่งหนัก400กว่ากรัมทั้งหมดนี่โอ้โหคุณหมดนี่รวยเลยนะครับถ้าเป็นทองรวยเลยแต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นทองหรือเปล่านะครับแต่เขาบอกว่าเป็นทองขูดออกกี่ปีนี่สะสมมากี่ปีครับ
ปีกว่า
ปีกว่าปีกว่าได้ขนาดนี้เลยเอาแล้วเอาแล้วน่ากลัวจะไม่ใช่ทองนะครับเดี๋ยวขอหลอมดูหน่อยนะครับถ้าเป็นทองเดี๋ยวเราค่อยหลอมบทนี้ครับก่อนอื่นขอหลอมดูสักนิดหนึ่งนะครับ FC จากอยุธยาป่ะ
ยุทธยาครับ
มาจากอยุธยาครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าทองคำเปลวชุดนี้หลอมแล้วจะใช่ทองหรือเปล่าถ้าเป็นทองนะครับล้านหนึ่งไม่อยู่ครับอาจจะถึง2 ล้านถ้าเป็นทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยใช่หรือไม่ใช่ขอหลอมดูสักหน่อยไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองหลอมดูหน่อยหนึ่งครับว่าใช่ทองหรือเปล่าครับถ้าใช่ทองเราค่อยหลอมหมดนี่เลยครับตักไปหน่อยเดียวพอตักไปหน่อยเดียวพอว่าใช่หรือไม่ใช่ครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้และที่สำคัญเขาบอกปีเดียวปีกว่าเขาเก็บกันเป็น10
ปี
ปีคุณปีเดียวโอเคครับลองนิดเดียวพอครับลองนิดเดียวพอ ทั้งหมดมีตั้ง4ก้อนครับตั้ง4ก้อนเลยถ้าเป็นทองนี่ผมว่าหลักล้านขึ้นครับ ถ้าเป็นทองนี่หลักล้านขึ้นนะครับ ถ้าหลอมแล้วมีทองผสมอยู่ถึงจะน้อยผมก็จะหลอมให้นะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีทองที่ทำมาจากทองคำวิทยาศาสตร์และก็ทองคำแท้หรือว่าทำมาจากทองแดงครับถ้าหลอมแล้วเช็คแล้วมีเปอร์เซ็นต์ทองเกิน 20% นะครับผมก็จะหลอมให้นะครับไม่จำเป็นต้องบริสุทธิ์ครับแค่มีทองผสมเกิน 20% ผมก็จะหลอมให้นะครับเพราะว่าผมซื้อขั้นต่ำ 20% เดี๋ยวเราต้องไปดูเลยว่าจะใช่หรือไม่ใช่ครับ
มันละลายง่ายนะ
ไม่จะใช้นะ
เออ
ใช่ป่ะ
ละลายง่ายมากเลย
หลอมเท่งไฟแรงนี่ ดูจากการละลายแล้วนะครับอย่าเพิ่งโม้อย่าเพิ่งโม้ให้เขาหลอมอีกหน่อยก็ได้มึงก็อดไม่ได้เลยโอ้โหจ้องจะพูดอย่างเดียวเลย <laughs> รออีกหน่อยรออีกหน่อยให้มันจับก้อนก่อนโอ้โหเห็นไฟเห็นเบ้าไม่ได้จะไปอย่างเดียวเลย ใจเย็นใจเย็นเตือนตัวเองนะครับเตือนตัวเองครับ
ละลาย
ผมลุ้นยิ่งกว่าคุณนี่คุณ เฮ้ยแต่มันลุกจังวะ
ใช่
มันฝ่ามันกระเทียนหรอ
มันเป็นแบบที่เขาใช้อะไรไอ้ต้นนะครับ ยาอะไรนะ
ยางรักนะครับ
ที่พึ่งแบบเหมือนที่พึ่งเนี่ย
ละลายง่าย มันง่าย
ทอดไปดูงานข้างในไป โอ้ทำไมมันละลายง่ายอย่างว่ามันใกล้ทองหรือเปล่า ธรรมดานี่มันเล่นเยี่ยวเหนียวเลยนะ ละลายเฮ้ยมีลุ้นเว้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนทองมันอยู่ไหน ขอดูทองหน่อยขอดูทองหน่อย ขอดูหน่อยขอดูหน่อยลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย ฮะ ทองแดงเหรอ ไม่กระสีเหมือนทองอ่ะ สีเหมือนทองครับเดี๋ยวเราดูกันว่าใช่ทองหรือเปล่าถ้าใช่ทองก็ลุยเลยครับ เหลืองนะลูกพ่อเหลืองนะลูกพ่ออย่าแดงนะเหลืองนะลูกพ่อ เหลืองนะลูกพ่อเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะทองแดง เฮ้ยทำไมมันหน้าวิ่งแบบนี้วะเริ่มกลัวจะเป็นทองแดงแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เหลืองนะลูกพ่อเหลืองนะลูกพ่อถ้าเจ้าเหลืองพ่อรวยแน่วันนี้ ถ้าเจ้าเหลืองพ่อรวยแน่เหลืองนะลูกพ่อ เหลืองนะลูกพ่อโหดำ
เฮ้ย
กัดว่ะกัดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดินกัด
ทำมาจากทองแดงแล้วคุณ ทำมาจากทองแดงนี่แดงแป๊ดเลย นี่แดงแป๊ดเลยครับ อันนี้คือทองคำเปลวที่ทำมาจากทองแดงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สีทองครับมันคือสีแดงเพราะฉะนั้นมันคือทองแดงคุณเอามาหมดเลยไหมเนี่ย
เลย
ไม่หลอมมาที่เดียวกันหมดเลยไหมกวาดอะ
ไหลมันพระประธานมันหลายองค์อ่ะ
พระประธานหลายองค์แต่นี่คือทำมาจากทองแดงครับ
อืม
ไม่ใช่ทองคำเปลวครับ
มันมีหลาย
หลายบทอันไหนอีกอ้าวเทลองอีก
นะ มันมีหลายบทเลยเนี่ย
เทลองเขาหน่อยเทลองทุกอันเลยลองทุกลูกเลย
เกิดเถอะ
อ่ะ ลองเขาทุกลูกเลยลูกละหน่อย
ที่ผมมัน
เรามาสรุปไปพร้อมครับสำหรับทองคำเปลว4ถุงนี้มีอะไรผสมอยู่บ้างแล้วแร่ที่เยอะที่สุดคืออะไรครับมีทองอยู่ 4% สำหรับก้อนแรกมีเงินอยู่ 0.3 มีทองแดงถึง 95% ครับเขาใช้ทองแดงทำนะครับแล้วก็เคลือบด้วยทองครับถึงมีทองผสมอยู่ก้อนที่2มีทองผสมอยู่ 1.02 ครับแล้วก็มีเงินอยู่ 0.1 แล้วก็มีทองแดง 96% ครับ ก้อนที่3มีทองอยู่ 1.6 มีเงินอยู่ 0.2 แล้วก็มีทองแดงอยู่ 92% ครับ ก้อนที่4มีทองอยู่ 2% แล้วก็มีเงินอยู่ 0.2 มีทองแดงอยู่ 95% นะครับเราสรุปแล้วนะครับสำหรับอันนี้ครับทองคำเปลวอันนี้ทำมาจากทองแดงแล้วเคลือบด้วยทอง เราไปดูกันต่อเลยว่าวันหลังจะมีเงินมาหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจทำให้ผมก้าวต่อไป ได้อย่างมั่นใจสนใจมาหาผมได้รับตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่1เรียกว่าร้านไทยมาวิน อาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อย แต่ถ้าคุณมาบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินเอง
ชินเอง
สวัสดีครับ